ว้าวมันไหลด้วยโม่ปูน เอาไหน
โอ้
โอ้น้องภพหิวจังเลย
อ้ำ
กิน โอ้โห
ไปไหนต่อดี
ตั้งตะกร้าได้โซนของเล่นเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาน้องภพมาซื้อของเล่น โค <laughs> มาซื้อของเล่นเนาะ ที่ DIY ไป อยู่นี่เอง วันนี้เรามา DIY ที่ Happy Plaza นะคะ ยานน้องภพเห็นยานจักรยาน
โอ้ยาน
อุ้ยนี่ไงนี่ไงขาไถ อ๋อล้อมันไม่ได้อยู่ข้างบน เอาไปลงใช่ไหมเอาลงล่างนี่มันเป็นส่วนประกอบของมันนี่รถขาไถโอ้ย
ใช่ใช่ เหมือนแบบ
น้องภพบอกรถ เพิ่งรู้นะคะว่า DIY เนี่ยเขานี่มี2ชั้นนะ ถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยให้นั่งตะกร้าได้เลย แล้วก็อีกข้างล่างเอาของวางได้ <laughs> ชอบรถอะมาแวะรถก่อนอะไหนมีออปติมัสเหรอออปติมัสพรามตัวไหน
โอ้ นี่สิที่มัดตาม
เนี่ย ใช่ไหม
อืม
ไม่ค่อยเหมือนอะใช่เหรอใช่ตัวออปติมัสเหรอไม่ใช่
อืมใช่ใช่ใช่
มันเป็นแบบ หุ่นยนต์แปลงร่าง หุ่นยนต์แปลงร่างได้
โอ้โหเต็มเลยนี่ดูสิ
อุ้ยเต็ม steam เลยเฮลิคอปเตอร์รถมอเตอร์ไซค์โอ้โห
อืม โอ้เต็มหมดเลยอ่ะ
รถบัสอะ ของเล่นที่ร้าน DIY นี้เยอะอยู่ ไหนยาน
หัวใจ
มอไซค์
ใจ ดูดูดูสิโอ้โห
นี่อะไร หุ่นยนต์
รถรถ
อ้าวอ๋อดูนี่เหรอ
รถน้ำมันโมปูน
โม่ปูนน้ำมันรถดำ
โอ้โห อุ้ย โอ
อันนี้เป็นรถ้อะรถไหลลงสะพานนะ
เป็นแบบเหมือนคล้ายๆ
พาน้องภพมาเลือกของเล่นจะได้เอาไปรีวิวกันเนาะ โอ้นี่อุปกรณ์ช่าง สว่านนี่ที่น้องภพไปเคยไปแย่งพี่ม่อนเล่น <laughs> แมคโค
แฮด
แมคโครเต็มเลย
แฮด แฮด อุ้ย
<laughs> มันเป็นรถแมคโคร โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ Monster Truck เนี่ย
ดูดิดู
อ่ะโห น้องภพ นั่งอย่างนี้เลยเหรอลูกว้าเจอของเล่นถูกใจนั่งเลย
นี่
Monster Truck
เหรอเนี่ย
ใช่ไหม แบบรถบรรทุกแบบหน้าเหมือนแบบสัตว์ประหลาดนี้โอ้บิ๊กฟุต ว้าว
โอ้
ว้าวไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูดิ
ดูสิ
น้องภพโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยไอ้บิ๊กฟุตอะ มาดูหน่อยสิ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้มันแปลงร่างอ่ะโอ้ยโอ้ย
ว้าวมันไหลด้วย
เอ้ยเอาดิ
ไปไกลแล้วไปไกลแล้ว
ใส่ไม่ได้
กบเหรอไม่ใช่ฮะเคมา monster นี่อะไร อันนี้รถถัง
รถถังรถถัง
รถถัง ถัง โม่ปูนดูสิ ตัวโม่มันก็หน่อยนึง
ไหน
นี่รถถัง
บิน
ถังบินถังปล่อยบิน
สักอย่าง
นั่นแหละถังปล่อยบินน่ะถังบิน
บุ้งบุ้ง
บุ้ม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 อะไรวะน่ะ
อะไรนะ ปืน
รถดับเพลิงอันหน่อยนึง คันก็น้อยหนึ่งเฮ้ยนี่รถบรรทุกนี่นะ เทเลอร์อะไรเงี้ยรถคอนเทนเนอร์โอ้นี่น้องๆดู
Okay.
เอา
Monster Truck นี่ข้างในนี่โอ้ยดูหน้าตามันดิ
เดี๋ยว
แบบสัตว์ประหลาดอะน่ารัก <laughs> ไม่น่ากลัวนะน่ารักเป็นรถแปลงร่างได้เหรอ
แปลงร่างได้ ใช่นี่เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวป๊าดูนี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
อันนี้เป็นรถ
โอ้แปลงร่างได้ด้วยอ่ะ
แล้วก็แปลงร่างแค่นี้เหรอ
โอ้โห เออ <laughs>
<laughs> มีรถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์อะไรอย่างงี้ไหม้
อู
ว้าว โอ้ยนต์รถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ <laughs> ใช่กบไหมเหมือนเข้มากกว่า
ไม่ใช่
เหมือนพวกไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สัตว์ประหลาดอะ monster truck อะนี่
นี่
ลูกบอลนี่ไงน้องภพเล่นได้เนี่ย
เออเห็นไหม
ใช่เอาไปด้วยดิไปเล่นลูกบอลหน้าบ้านกันหน่อย
อืม เนาะ เอาไปอันหนึ่งเนาะ
เนาะเอาไปใส่ลมเนาะสูบลมใส่เองใช่ไหม
น้องภพเอาปะ
เอาเหรอ
เอาไหมเอาเนาะสีแดงนะ เอ้ยสีส้มนะ
ไปเล่นหน้าบ้าน
เล่นนะ
โอ้ยตรงนี้เป็นตัวต่อนี่นะแนวตัวต่อเลโก้อะไรอย่างงี้เนาะแถวๆนี้
นี่หุ่นยนต์
อันนี้ อุ้ยอันนี้หุ่นยนต์แปลงร่าง
เอา หลับตาแล้ว เอาหลับตาแล้ว
อ้าว
เอาหลับตาแล้ว เอาลืมตาแล้ว
ตุ๊กตาหลับตาได้ลืมตาได้
กลัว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 
วาย กลัวกลัวกลัว <laughs> กลัวเหรอมันลืมตาหลับตาได้ด้วยกลัว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ นี่นะคะน้องภพกำลังเลือก ของเล่นอยู่น้องภพอ้าวทักทายเพื่อนๆหน่อยนี่อยากดูตัวเองอ่ะ โอ้นี่อันนี้เป็นตักทรายได้เนี่ยแบบมีพั่วให้ตักอ่ะ
อืม
มีพั่วมีคลาด
อันนี้อะไรอ่ะ โอ้
แป้งโดพวกที่เล่นแป้งโด
อ่ะ
แล้วก็เล่นทรายตัวปั๊มอะไรอย่างนี้
อืม
นี่ฟ้านี่
ไหน
นี่ตัวเล่นทราย มีรถบรรทุกด้วยนี่อันนี้ก็รถแบบสี่ประตูนี่คันข้างบนนี่ สวยดีเนี่ยมันเป็นรถเครนเปล่า
โอ้โห
เนี่ยเครนเนี่ย
นี่
ไออันนี้รถ โม่ปูน โม่ปูน เอาไหน เอาไหนเอารถ เนี่ยรถบรรทุกอุปกรณ์ช่าง เครื่องมือข้างล่างเป็นรถข้างบนเป็นอุปกรณ์ช่าง
เดี๋ยว
นี่ไงมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยเวลาปิดแล้วมันเป็นแบบนี้เวลาเปิดออกมามันก็จะมีอุปกรณ์อยู่ข้างใน
Okay.
อันนี้รถยนต์
รถบังคับอันนี้รถบังคับ
นั่งเลย บังคับวิทยุใช่ไหม
เอออู้
<laughs> เราต้องไปบังคับมันลูกหนูยังบังคับเองไม่เป็นอ่ะอันนี้รถพยาบาล โอ้ยอันนี้แบบรถเปิดขึ้นอ่ะเหมือนเปิดปีกอ่ะเนี่ยรถอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
วอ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  รถบังคับ บังคับบังคับ
รถบังคับ
อืม
เหมือนล้อมันอะไรมันหมุนได้ปะ
คือมันไปได้ทุกสถานการณ์
โอ้โหนี่เยอะแยะเลย
อือฮึ
เย็นน้องภพบอกเย็นนี่มีรถ
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
อุ้ย <laughs> มีเสียงโอ้มีเสียงด้วย
อุ้ย อุ้ย
<laughs> ปุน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 
อุ้ย
นี่อันนี้คืออะไรไข่ไดโนเสาร์เหรอ
ไก่
ไข่ไดโนเสาร์เนี่ย
เต่าเต่า เต่าแมวแมว
แมวเหรอไม่ใช่อะหนูแฮมสเตอร์ป่ะ
แฮมแฮม อืม
นี่ตัวนี้น่ารัก ตัวอะไรนะตาโตโต Tickle Me Monster โอ้ monster สัตว์ประหลาดโอ้โหนี่น้องๆเครื่องบินนี่ ว้าว ดูเครื่องบินไหมนี่เห็นไหม เป็นตัวต่อ
เครื่องบินก่อน
นี่พิซซ่า
ดูเครื่องบิน
โอ้ อันนี้เซตทหาร
อ่า จะดู
เซตปืน
ดูไหม
ปืนยาวปืนสั้นของทหาร ไหนไหนอะไรอ๋อที่ตกปลาตกปลาน้อยๆ มีสองช่องนี่โอ้โห อันนี้ทหารใช่ไหมเนี่ยแล้วเบิร์ดนะตำรวจเขาเขียน police นี่ตัวอะไรเนี่ยน่ารักจังเลยอ่านว่าอะไรนะบ้านดีอะไรก็ไม่รู้
โอ้อ้ำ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 
โอ้น้องภพหิวจังเลย
อ้ำอ้ำ
กินแฮมเบอร์เกอร์
อืม
โอ้หิวกินเฟรนช์ฟราย
อ้ำอ้ำอ้ำอ่ะดูน้ำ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 
โอ้โห กาชาปองน้อยนี่
อืมตู้กาชาปอง
กาชาปองน้อย
กู โก
<laughs> อันนี้ของผู้หญิงนะ <laughs> อุปกรณ์แต่งตัวใช่ไหมกระเป๋าเครื่องสำอาง
อี อี
อืม
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อี
<laughs> โอ้โหนี่กระเป๋าเครื่องช่างเครื่องมือช่างโอ้ นี่มันก็ตัดอันน้อยๆน้อยๆเนาะ
อืม
อันนี้กระถางรดน้ำบัวรดน้ำ มีอุปกรณ์ตักทรายเล่นทราย
Lou, Lou, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.